ก็รู้สึกเป็นเกียรติ นะครับเพราะว่าเป็นเวทีแรกที่เราได้มาพูดแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆน้องๆจะได้รับความรู้ข้อคิดดีๆนะเอาไป วางแผนชีวิตของตนเอง และนอกจากนั้นเราก็ยังได้เจอรุ่นพี่และรุ่นน้องอีก 2-3 คนที่เขาประสบความสำเร็จด้วยนะก็ได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การแชร์ประสบการณ์จากเขาด้วย เราต้องตั้งเป้าหมายชีวิต ให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็กล้าที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ต้องมี passion ที่จะเดินไป เราต้องกล้าที่จะออกจาก comfort zone กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องอดทน แล้วรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ บางอันเร็วไปก็ไม่ดี ช้าไปก็ไม่ดีนะต้องดูจับจังหวะ timing ให้มันถูกต้อง ครับ